สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ช่องทราฟฟิกฟุตบอลทุกท่านครับผม มาพบกับผมเฮียบิ๊กล้มโต๊ะ กับแนวทางฟุตบอลเต็งเน้นๆ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สำหรับใครที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้ เรามีกลุ่ม วี ไอ พี ให้เข้าแบบฟรีๆ มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันทุกวัน ฝากด้วยครับสำหรับเว็บที่เฮียบิ๊กล้มโต๊ะเล่นอยู่ยูฟ่าคัพแปดแปด ฝากแลกรับของฟรี มีโปรสะสมให้กับสมาชิกเอาไปแลกเป็นเครดิตยอดประกันเสีย หกเปอร์เซ็นต์ ให้กับสมาชิกทุกๆท่าน และกิจกรรมอีกมากมายสนใจครับ แอดไลน์เลย ทีบอลแปดแปด มีแอดนำหน้าด้วยครับ หรือว่าจะจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ คู่ระหว่างทางด้าน ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านดอร์ทมุนด์ครับ คู่นี้เตะกันตอนตีสองครับ ที่สนามเบอร์นาบิวแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับ ลบหนึ่งทับหนึ่งจุดห้า สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดครับ มาดริดชนะ สาม และเสมอกันไป สอง เกม นัดล่าสุดครับ ดอร์ทมุนด์ครับ เปิดบ้านแพ้ไปแบบสู้ไม่ได้เลยที่ สองประตูต่อศูนย์ตารางคะแนนล่าสุดครับ มาดริดครับ แข่ง สอง ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ได้ สาม เสีย สอง มี สาม คะแนน อยู่ที่ สิบเจ็ด ของตาราง ส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์ครับ แข่ง สอง ชนะ สอง ได้ สิบ เสีย หนึ่ง มีอยู่ หก คะแนน อยู่ที่ หนึ่ง ของตาราง วันนี้ครับ มาดริดมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ มีเอ็มบัปเป้ครับ ยืนเป็นหน้าเป้าครับ และจูดเบลลิงแฮมกับมินิซิอุสครับ ยืนซ้ายขวาช่วยกันทำประตู ส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์ครับ มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ มีกีลาซี่ครับ ยืนเป็นหน้าเป้า และมาเลนกับไซมิสเตอร์ครับ ยืนซ้ายขวาช่วยกันทำเกมลุก เรามาดู ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเรอัลมาดริดครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ นัดล่าสุดครับ ออกไปชนะเซอร์ตาบิโก้มาแบบสุดมันเลยที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์ครับ ชนะ สาม แพ้ สอง นัดล่าสุดครับ เปิดบ้านเอาชนะซังเปาลีไปแบบโกงความตายครับ ยิงขึ้นนำตอนท้ายเกมครับที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ครับผมว่ามาดริดครับดูดีกว่าครับ ทั้งฟอร์มการเล่นแล้วก็นักเตะที่สมบูรณ์กว่าครับ สอง เม็ดมีแน่นอนครับ ผมเลยเทใจไปทางด้านเรอัลมาดริดครับคู่ที่สองครับเป็นทางด้านยูเวนตุสครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านสตุ๊ตการ์ทครับ คู่นี้เตะกันตอนตีสองครับ ที่สนามเอเรอันครับ แคดดี้แคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับ ลบ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง คู่นี้สถิติยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ ตารางคะแนนล่าสุดครับ ยูเวนตุสครับ แข่ง สอง ชนะ สอง ได้ หก เสีย สาม มี หก คะแนน อยู่ที่ เจ็ด ของตารางส่วนทางด้านสตุ๊ตการ์ทครับ แข่ง สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ได้ สอง เสีย สี่ มี หนึ่ง คะแนน อยู่ที่ ยี่สิบห้า ของตาราง วันนี้ครับ ยูเว่ครับ มาในแผน สี่ สาม สาม ครับ มีดูซ่าครับ กับเยดิต แล้วก็คัมเบียโซ เล่นเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูครับ ส่วนทางด้านสตุ๊ตการ์ทครับ มาในแผน สี่ สี่ สอง ครับ มีเดมิดครับ ยืนคู่กับเดมิดโลวิชครับ ช่วยกันทำประตู เรามาดู ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านยูเวนตุสครับ ชนะ สาม เสมอ สอง นัดล่าสุดครับ เปิดบ้านเอาชนะลาซิโอไปแบบหืดขึ้นคอครับที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนทางด้านสตุ๊ตการ์ทครับ เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง ครับ นัดล่าสุดครับ ออกไปแพ้บาเยิร์นมาแบบหมดทางสู้เลยครับที่ สี่ ประตูต่อศูนย์ ยูเวนตุสครับ ดูดีกว่าครับ ทั้งในบ้านและนอกบ้านด้วย แล้ววันนี้น่าจะชนะในบ้านแบบสบายๆ ผมเลยเทใจไปทางด้านยูเวนตุสครับ เข้ากลุ่ม วี พี แอดไลน์ได้เลยครับ ทีบอลแปดแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับ ขอบคุณครับ